สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะ เดียก็มาพร้อมกับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Servokon นะคะ ขนาด 5 kVA นะคะ ตัวนี้นี่เองนะคะนี่นะคะจำรูปร่างลักษณะไว้ให้ดีเลยนะคะ ที่เดียและพี่เมย์เนี่ยเคยบอกไปทุกครั้งนะคะว่าที่ Dr. Green เนี่ยมีเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ที่รองรับไฟที่ตกต่ำสุดนะคะ ได้ถึง 50 โวลต์ด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นนี้เองนะคะ รุ่น Servokon 5 kVA นะคะ รองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง 50 โวลต์นะคะ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยรองรับได้ถึง 280 โวลต์นะคะสำหรับใครที่บอกว่าที่บ้านที่ทำงานนะคะ ที่ออฟฟิศหรือว่าทางธุรกิจต่างๆนะคะ บ้านพักหอพักรีสอร์ทโฮมสเตย์นะคะ เจอไฟหนักตกหนักมากนะคะ แล้วก็ลากสายไกลดึงสายไกลนะคะ แล้วก็อยู่ปลายสายด้วยนะคะ ไฟตกหนักมากนะคะ เมื่อเปิดทำงานแบบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยพร้อมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะคะ หรือว่าพวกปั๊มน้ำมอเตอร์นะคะทำให้ไฟเนี่ยตกหนักมากนะคะ บางทีเนี่ยบอกว่า100แบบ150นะคะ หรือว่า140นะคะ ตกหนักมากจริงๆนะคะ อยากได้รุ่นที่แบบรองรับเผื่อไว้เลยนะคะ ที่ Dr. Green เนี่ยมีรุ่นไหนที่จะมานำเสนอหรือว่ามาแนะนำบ้างนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะว่าเป็นรุ่น Servokon ตัวนี้หายห่วงเลยนะคะ เพราะว่ารองรับไฟตกต่ำสุดในตลาดนะคะ 50 โวลต์นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ยอดนิยมนะคะ แล้วก็เดียต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่า เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าของ Dr. Green เนี่ยก็คือนำเข้ามาจากประเทศอินเดียนะคะ อินเดียเขาเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญนะคะ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องไฟตกนะคะ เพราะว่าประชากรเขาเนี่ยเยอะมากนะคะ แต่ละบ้านเนี่ยก็คือต้องมีเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะคะ ติดตั้งไว้แทบทุกบ้านเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าจะได้ช่วยแบบยืดอายุนะคะ การใช้งานพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น พัดลม ทีวีนะคะ ถ้าเกิดเจอแบบปัญหาไฟตก แต่ว่าเรายังปล่อยผ่านหรือว่าเมินเฉยกับปัญหานี้นะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านของเราเนี่ยพังนะคะแล้วก็เสียหายนะคะ ซึ่งพังเนี่ยก็คือหนักสุดแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเราก็ต้องซื้อเป็นอุปกรณ์ใหม่นะคะ บางคนเนี่ยบอกว่าเจอไฟตกนะคะ แบบแอร์เนี่ยเปิดไม่ได้เลยนะคะ หรือว่าปั๊มน้ำเนี่ยไหม้นะคะ บางคนก็คือปล่อยผ่านนะคะ จะมาติดตั้งอีกทีเนี่ยก็คือปั๊มไหม้นะคะ หรือว่าแอร์พังนะคะเป็น 2-3 ตัวแล้วนะคะ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบไว้เพื่อรองรับไฟตกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติตัวนี้นะคะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ stabilizer นะคะ AVS AVR นะคะ หม้อดึงไฟหม้อดูดไฟนะคะ นี่ก็คือ เป็นแบบอันเดียวกันหมดนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเรียกไม่เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่แบบดูไว้อยู่นะคะอยากได้รุ่นแบบ mainline หรือว่าควบคุมเฉพาะจุดนะคะที่ Dr. Green เนี่ยก็คือมีครบเลยไม่ว่าจะเป็น สำหรับแอร์นะคะตั้งแต่ 9,000 BTU ขึ้นไปนะคะไปจนถึงแบบขนาดใหญ่นะคะ 30,000 36,000 นะคะก็มีเหมือนกันนะคะหรือว่าเป็นรุ่น Servokon นะคะที่ขนาดใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ Servokon เนี่ยก็จะมีตั้งแต่รุ่น 5 kVA นะคะ 10K 20K ไปจนถึงแบบ 30K นะคะหรือรุ่นใหญ่กว่านี้มีไหมมีนะคะถ้าเกิดใครที่บอกว่าต้องการใช้กับแบบทางธุรกิจใหญ่ๆเลยนะคะแบบปั๊มน้ำมันนะคะหรือว่าแบบในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะมีหรือเปล่านะคะสามารถที่จะปรึกษาเข้ามาได้นะคะหรือใครที่บอกว่าอยากนำเข้าโครงการราชการนะคะได้ไหมนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะทักมาพูดคุยนะคะแล้วก็ปรึกษานะคะบอกรายละเอียดแจ้งรายละเอียดต่างๆนะคะได้กับทาง Dr. Green ได้เลยนะคะมากลับมาที่หม้อเพิ่มไฟของเราบ้างนะคะซึ่ง ด้านหน้านะคะเราก็จะเห็นนะคะว่ามีแบบเรียบมากนะคะก็คือมีหนึ่งหน้าจอนะคะหน้าจอเดียวเท่านั้นนะคะแสดงสถานะได้ถึง2สถานะนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานะไฟเข้านะคะเท่าไหร่หรือว่าไฟออกเนี่ยเท่าไหร่นะคะก็คือจะเป็นสถานะ IP แล้วก็ OP นะคะนอกจากนี้เนี่ยมีบอกอย่างอื่นอีกไหมนะคะมีนะคะก็คือเมื่อไฟที่เข้าต่ำเกินไปนะคะหน้าจอเนี่ยก็จะขึ้นเป็น LO นะคะลูกค้าบางท่านเนี่ยบอกว่าเอ๊ะนี่มันคืออะไรนะคะก็คือแบบถ้าเกิดไฟเราเข้าต่ำเกินไปเนี่ยหน้าจอก็จะแจ้งนะคะเป็น LO หรือว่า low นั่นเองนะคะหรือว่าใครที่บอกว่าบางวันเนี่ยขึ้น HI คืออะไรนะคะก็คือ High นั่นเองนะคะแบบไม่ใช่ทักทายนะคะทุกคนก็คือ High เนี่ยก็คือแบบไฟสูงนั่นเองนะคะไฟที่เข้าสูงเกินไปนะคะอันนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะดูทุกอย่างผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะแม้กระทั่งตัวเครื่องมีปัญหาเนี่ยก็ดูทางหน้าจอได้เลยนะคะมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะคะแล้วก็เราก็จะมีเป็นเบรกเกอร์นะคะ stabilizer นะคะแล้วก็บายพาสนะคะมี2ตัวด้วยกันนะคะซึ่งเบรกเกอร์ของเราเนี่ยก็ไม่ใช่แบบเบรกเกอร์ธรรมดานะคะทุกคนเพราะว่า เบรกเกอร์ของเราเนี่ยได้รับมาตรฐานด้วยนะคะต้องบอกไว้ก่อนทั้งตัวเครื่องนะคะแล้วก็เบรกเกอร์นะคะทุกอย่างในตัวเนี่ยมีมาตรฐานรองรับนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ISO 9001 นะคะหรือว่าจะเป็นมาตรฐาน ISO 14001 นะคะและมาตรฐาน CE นะคะมีรองรับด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยนะคะในการใช้งานเนี่ยทุกคนไว้วางใจได้เลยนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยกลัวมากนะคะเพราะว่าเรื่องไฟเนี่ยเล่นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราซื้อเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะหรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นที่ไม่ใช่หม้อเพิ่มเนี่ยก็ควรที่จะดูไว้นะคะว่าเขามีเป็นมาตรฐานรองรับหรือเปล่านะคะซึ่งของเราเนี่ยก็มีครบนะคะด้านในตัวเครื่องนะคะการทำงานเป็นยังไงบ้างนะคะการทำงานเนี่ยก็คือ รีเลย์นะคะ การทำงานด้วยรีเลย์นะคะ ซึ่งรีเลย์ด้านในเครื่องเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่นะคะทำงานเร็ว ปรับไฟเร็ว เพิ่มไฟไวนะคะ นอกจากนี้เนี่ยหม้อแปลงของเขานะคะก็คือพันด้วยขดลวดนะคะ ที่เส้นใหญ่นะคะ แล้วก็ขดลวดเต็มนะคะ แอมป์เต็มนะคะ ก็คือปรับไฟเร็วมากนะคะ และที่สำคัญนะคะ ระบายความร้อนแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ระบายความร้อนแบบเป็นธรรมชาติเนี่ยดียังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ไม่มีโหลดแสงนะคะทำให้แบบช่วยประหยัดนะคะในการของเรื่องใช้ไฟเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่มีโหลดแสงนั่นเองนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อไม่มีพัดลมนะคะ ก็คือไม่มีเสียงดังให้รบกวนใจนะคะ สามารถที่จะติดตั้งนะคะภายในบ้านได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีพัดลมนะคะ ไม่มีเสียงดังให้รบกวนใจเราแน่นอนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีเป็นไมโครโปรเซสเซอร์นะคะ ที่ชาญฉลาดนะคะ ที่ช่วยในการควบคุมนะคะ แล้วก็ควบคุมในการทำงานต่างๆอีกด้วยนะคะ สามารถที่จะใช้กับเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้กับพวกปั๊มน้ำนะคะ มอเตอร์นะคะ ตู้เย็นทีวีพัดลมนะคะ หรือว่าจะใช้ควบคุมกับแอร์นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวก็ขอแนะนำนะคะ เป็นรุ่น Servokon นะคะ 5 kVA นะคะสำหรับใครที่บอกว่าไฟตกหนักมากนะคะ อยากได้รุ่นที่แบบรองรับเผื่อไว้เลยนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยนะคะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าถึงจะตัวเล็กแบบนี้นะคะ จริงๆน้ำหนักเนี่ยก็คือเยอะมาก เพราะว่าหม้อแปลงเนี่ยหนักมากจริงๆนะคะ หลายคนก็เคยเห็นแล้วนะคะ เพราะว่าเดียก็จะมีรีวิวนะคะ ในเมื่อตอนที่แบบลูกค้าส่งของมาเช็คนะคะ แล้วก็จะถ่ายแบบให้เห็นด้านในเลยนะคะ ว่าหม้อแปลงของเราเนี่ยขดลวดเต็มนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ แล้วก็อยากเห็นนะคะ สามารถที่จะเข้าไปรับชมในช่องทาง YouTube นะคะ Dr. Green Channel นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง TikTok Shop นะคะ แล้วก็ จะมีเป็น Facebook Page นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังได้นะคะ ใครที่เข้าไปดูแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางไหนได้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็มีนะคะ ในพวก Shopee Lazada นะคะ ใน LINE Shop นะคะ แล้วก็ยังมีเป็นสามารถที่จะโทรตรงเข้ามาก็ได้นะคะ ปรึกษาก่อนก็ได้นะคะ ว่าใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเท่านี้เท่านี้นะคะจะแนะนำเป็นตัวไหนดี 5K หรือว่า 10 kVA ดีนะคะ หรือว่าตัวใหญ่ไปเลยดีไหมนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 092 นะคะ 638 2366 หรือว่าเบอร์ 0926382229 นะคะ ก็จะมีทั้งพี่เมย์นะคะ แล้วก็เดียนะคะ ที่คอยรับสายนะคะ แล้วก็ ให้คำปรึกษาต่างๆนะคะ พูดคุยได้สอบถามได้นะคะ ทุกรุ่นเลยละกันนะคะ เราก็ไม่ได้มีแค่หม้อเพิ่มไฟอย่างเดียวนะคะ อย่างที่เดียบอกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Inverter Solar Cell ก็มีนะคะ หรือว่าเครื่องกรองน้ำของเราก็มีเหมือนกันนะคะ ในส่วนใครที่บอกว่า ถ้าสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ในเรื่องรับประกันเนี่ยรับประกันกี่ปีนะคะ รับประกันให้ 1 ปีเต็มนะคะ แล้วก็พวกอารมณ์อะไหล่เนี่ยมีครบพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรีเลย์นะคะหม้อแปลงแผงหน้าจอแผง control นะคะ มีหมดทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าใช้งานแบบนานแล้วนะคะ แล้วก็มีบางตัวเนี่ยพังนะคะ หรือว่าเสียหายก็คือเป็นรีเลย์นั่นเองนะคะ ต้องซื้อตัวใหม่เลยไหมนะคะ อันนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นนะคะเนี่ยประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อนนะคะ สามารถที่จะส่งมาให้เราเนี่ยเช็คดูก่อนก็ได้นะคะ ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนตัวไหนได้บ้างเพราะว่าอะไหล่เราเนี่ยมีครบพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊ก็ขอฝากเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ขนาด 5 kVA นะคะ Servokon ตัวนี้นะคะ รองรับไฟตกต่ำสุด 50 โวลต์นะคะ ไฟเกิน 280 โวลต์นะคะ รองรับไฟตกต่ำสุดในตลาดไว้ด้วย